แม่มเอ้ย ยังดีมันมีกิจกรรมตรงนี้นะ เป็นแจกบัตรเช่าโบทท่าเต้นแล้วก็โปรไฟล์ เยี่ยม หลังจากไปลองผิดลองถูกนั้นทำให้รู้เลยว่าโบเก่งมาก แต่ก็ใช้เงินมากเช่นกัน ปัญหาที่ประสบก็คือ เกมจบก่อนที่จะได้ core item หรือได้ core item เกมก็ชิบหายเกินกว่าจะแก้ไขได้ เลยทำให้คิดว่าถ้าจะรีดประสิทธิภาพโบให้ดีที่สุดต้องโหมดนี้ โหมด Fast and Furious โหมดนี้ตามชื่อเลยทุกอย่างไวไม่ว่าจะเป็น creep ที่เดินไว creep ที่เกิดไวเราที่ warp ไวเราที่วิ่งไวมังกรนู่นนี่นั่นเกิดเร็วทุกอย่างได้ตังค์เยอะขึ้นด้วย ประเด็นคือตังค์ที่ได้ไวนี่แหละทำให้พวกตัว late late มันเกิดได้ไวขึ้น ต้องได้ช็อตโชว์สักช็อตบ้างแหละในโหมดนี้ และใช่กด off ไม่ทันก็ไปเลนกลางแม่มเลย ได้ทีมไม่มี mage เลยเนาะเนียนๆได้ ตีดี support เหรอ ได้ยุ และถ้าใครเป็นผู้เล่นสายเนื้อเรื่องจะรู้สึกได้เลยว่าโบว์ได้หน้ามาดูคุ้นๆนะ รู้ไหมว่าคุ้นใคร พี่ยุ้ยไง นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะจ๊ะ ความจริงแล้วโบว์นั้นถูกวางให้มันเป็น skill ของพี่ชายยุ้ย พี่ชายยุ้ยตอนแรกจะวางให้เป็น Playable และจะมี skill เป็น Bolt Baron แต่โปรเจกต์นี้ก็โดนพับไป สภาพก็เลยออกมาอย่างปัจจุบันนะนะ ก็เอาฮีโร่มาดุนๆใส่เนื้อเรื่องว่าโดนทะลุมิติมาบ้างเพิ่งตื่นจากป่าอะไรแล้วแต่ไปนะ ฉันก็ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องแล้ว โหมดนี้ง่ายๆ เคลียร์ creep ทุก creep เอา object แค่นั้นจบ ตอนแรกฉันเคยคอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้ ulti ของโบนั้นมัน cooldown น้อยลง ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้ว ให้ท่าสองไม่ชะงักตัวเองก็พอ คือมันเสียจังหวะหลายช็อตมาก เพราะมันมัวแต่ยืน act ปล่อยลูกบอล เนี่ยแบบดูนะ ปล่อยลูกบอลแม่งจังหวะตันน่ะ ถ้าแม่งเป็นเป็นตัวที่พุ่งมา ก็ตายกันนะ มันต้องเล่นระยะโอะอะไร เนี่ยกูยืนปลายเลย หยามหน้าสุดๆ แล้วก็ยากกำหมัด เหมือนน่าจะกำหมัดจริง อะไร ดิจิตอลหวายไม่โดน แต่นี่คือโหมดบันเทิง อยากจะบอกว่าโหมดบันเทิงนั้น เอ เอฟ เค กันบ่อยมาก เล่นสิบเกมต้อง เอ เอฟ เค อย่างน้อยแปดเกม ไม่เขาก็เราอะไม่เคยอยู่ด้วยกันครบสิบคนเลย มาช่วยแล้วจ้า ได้เทลมา แพนด้า flicker ยำกำหม่อม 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 เดี๋ยวนะ แพนด้าเราเล่นป่านี่หว่า ลืมไปว่า flicker ย่ำไม่ได้ ได้แต่ย่ำ โอเค เรามาเอา object กันแพนด้า เหมือนไวโอจะโดนลอเรียวลำ และด้วยความเป็นสุภาพบุรุษก็บ้องหน้าไป last shot มันอยู่ในการคำนวณ แล้วไบรอนเดินมาแปลกๆ เขาหลุดหรือเปล่า น่าจะใช่ เฮ้อ ต่อให้เป็นโหมดบันเทิงก็เถอะ แต่เราก็ไม่อยากให้ใครออกไหมอะ จบเกมเดี๋ยวรายงานให้แล้วกัน ตอนนี้ขอช็อตป้อมก่อน ไบรอนเข้าไปเหยียบหน้านาตาย่า ได้ไหมได้ไหมเมติลี่อยู่ด้านหลัง แต่เราเลี้ยวก็ไปเก็บไวโอเรา แต่ยังไงไวโอก็ไม่น่ารอดนะ มันจะเห็นเลือดอยู่ติ่งหนึ่งเองมั้ง ไม่รู้ไปทำอะไรมา โหมดนี้เลือดป้อมมันน้อย ฉันเคยเจอ combo โอเมก้ากับปลาไหลไถบ้านแบบแป๊บเดียวเลย แล้วด้านล่างนั่นมันคืออะไรเดินกันเป็นขบวนเลย ติดหินไม่มีใครเห็นหรอก มาช่วยแล้ว ไบรอนทุบ ไบรอนทุบลอเรียวลงไปนอน แล้วก็ไล่ทุบเทล แล้วก็ไบรอนจะเก็บไบรอนแต่ซิลเข้ามาปั่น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 แต่มันลงหัวฉันทำให้ไบรอนเก็บไบรอนได้ ไบรอนจะเข้ามาทุบซิลอีกทีนึง แต่ซิลก็เก็บ stack แล้วก็ปั่นไบรอนตัวแตกไป แล้วฉันก็เก็บซิลมาได้ แต่โดนมอนตาเทียได้ชีตุย ยังดีที่ไวโอกับตีลี่มาเก็บงาน ซ้อย แจ่มแมว พอ item ของโบก็คือดาบแซดกับอโพ ขอแค่นั้นน่ะ ที่เหลือแล้วแต่สถานการณ์เลย พี่มาแล้วน้อง ขอบคุณค่ะแพนด้าที่มาช่วยนะคะ ฉันก็จะออกจอกก่อไว้ก่อน แล้วก็จะออกคาถาดูดเลือด คาถาดูดเลือดบวกกับหัวร้อนเนี่ยบอกเลยว่าสูบสุดๆ ปล่อย Dark Slayer ที่เลนบน อย่างนี้ก็ต้องใส่สิคะ แม่ไบรอนรู้ใจ มาหน่อยไบรอน มามามา เปิดตีตูม เอ้ย ยังรอด มันอึดนะที่จริงน่ะ เอ๊ะ เราว่าซิลตัวนี้มันมีปัญหา มันมีปัญหาฮะฮะมันนี่มันนี่ มันยังมี ulti ใส่กูอีกเหรอ โอ้ ฉันไม่เล่นนะไบรอนไม่เอานะ นายหิวไปเพื่อนไบรอน เดี๋ยวจะสั่งพิซซ่ามาให้ไหม เดี๋ยวจะได้หายหิว โทษทีนะไบโอปั๊บนี้พี่ขอพี่อยากได้รถคูดาวหวัดดีจ้าเทล เราเจอกันบ่อยนะ แล้วก็ย่ำกับหม่อม เจ๋ง ไม่ใช่แพนด้าก็ย่ำได้ เทลเหมือนจะหลุดเดี่ยว แต่ฉันเจอลอเรียว เพราะฉะนั้นก็รับเคราะห์แทนไปนะ กูแค่พุ่งผ่านเองใจเย็นๆ แล้วเทลมันไปไหน ตัวปัญหาคือซิลเนี่ย ซิลมันเก็บไบโอเราไปแล้ว ไบรอน ดักนี่ ตันไม่โดน ตันมันสั้นไปว่ะ มันยังจะกระดึบอีกนะ ไหน จะปามีดอีกไหม ฉันช็อตไป ช็อตไป ช็อตไป ตันไม่โดน ตันสั้นไป แต่ยังได้อยู่ รีบจบก่อนจะมีคนออกเพิ่มเถอะ จะไม่ไว้ใจพวกโหมดบันเทิงเลย ย่ำกำหม่อม อะไรคือการที่ฉันเล่นแบบขอไปทีก็ได้ เอ็ม วี พี ปะ ที่ตอนได้ตั้งใจแบบตั้งใจตั้งใจแบบสกอร์ยับหมามาก ลองเล่นมาหลายเกม ลองเล่นมาหลายโหมด ธรรมดาบันเทิงทุกๆอย่างลองมาหมดแล้ว ยังต้องได้รับการ buff มากกว่านี้ ไม่ ulti cooldown ลดลง ท่าสองก็ต้องไม่ชะงักตัวเอง ขอท่าสองได้ไหม คือรู้สึกเล่นแล้วขัดใจมาก นั่นไงไบรอนแม่งออก เพื่อสังคมเกมที่ดี เราต้องรายงาน โหมดธรรมดามันก็รายงานได้นะ อย่าเพิกเฉยต่อการกระทำ เพื่อสังคมเกมที่ดี ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า กดติดตามเลยเด้อ